สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่26 กันยา 65 ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง เป็นสูตร2ตัวตรง สูตร2ตัวตรงไปกับบนล่างนะครับ จะยกตัวเลขค่า ของฮานอยวันที่25นะครับมาคำนวณนะครับ ทั้ง3นอยนอยละ2สูตร ผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยนะครับมาดูที่นอยพิเศษ นอยละ2สูตรนะครับ นอยพิเศษก็จะมี03 30 26 62เด่น0วิ่ง6นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ48 84 97 79เด่น4วิ่ง7 ดูที่นอย VIP นะครับ นอย VIP ก็จะมี 96 69 48 84 เด่น9วิ่ง8 48 84ซ้ำกันนะครับ น่าจะมานะครับ48นะครับ ซ้ำกันนะครับ คำนวณได้แบบมา482ทั้ง2นอยนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะมานอยไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ